ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นคลิปวิดีโอลุ่งล่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับประจำวันที่ หก ธันวาคมนะครับหลังจากหยุดวันพ่อไป ตลาดหุ้นก็เหมือนจะมีแรงดึงๆกลับเข้ามาครับต้องบอกงี้ครับว่าส่วนตัวนะครับมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยถึงจุดที่น่าลงทุนครับเพราะว่าการที่นักลงทุนต่างชาติครับมีการเทขายออกมาต่อเนื่องเนาะจนนี้จนหมดแรงซื้อของเขาแล้วนะหมายความว่าถ้าเทียบปริมาณนะครับว่าก่อนหน้านี้ที่เขาซื้อเข้ามากับแรงขายที่เขาเทออกไปมันพอที่จะทบกันได้หมดแล้วนั่นเองดังนั้นตอนนี้ครับใน คิว สี่ ที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะไปตอบในส่วนของงบการเงินของหุ้นหลายๆตัวนั่นเองดังนั้นเนี่ยก็ติดตามเพิ่มเติมตรงนี้นะครับก่อนจะไปเริ่มครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับสำหรับคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับวันนี้นะครับก็ตลาดหุ้นนะขึ้นมานิดหน่อยครับหกจุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นแปดพัน สถาบันบวกมาที่หกร้อยอย่างที่มาร์คบอกนะครับว่าช่วงนี้เราต้องไปลุ้นที่สถาบันเพราะว่า กองทุน อี เอส จี นะครับก็ถือว่าเริ่มเริ่มที่จะมาแล้วนะครับทำให้พวกนักลงทุนหรือว่าสถาบันต่างๆเนี่ยเริ่มจับจ่ายใช้สอยครับอ่าก็อาจจะมีการทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้ามาในระยะสั้นๆตรงนี้ครับบวกกับในช่วง คิว สี่ ครับอ่าลองย้อนกลับไปให้ดูนะครับ อ่าหลายคนอาจจะแบบสงสัยอ่า คิว สี่ ยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงปลายปีครับอ่าสมมุติเราเห็นต้นปีอย่างนี้ใช่ปะมันก็จะเป็นตั้งแต่ quarter เนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับพอเรามองอย่างนี้ครับอ่าเดี๋ยวให้มองนะในช่วงเดือนธันวานะครับตุลาธันวาที่ผ่านมาเนี่ย ตัวราคาหุ้นครับมันจะค่อนข้างที่จะยืนอยู่ในโซนแนวบนครับเออเป็นอย่างเงี้ยแทบจะทุกคอทุกแบบ คิว สี่ เลยนะ เหตุผลอะไรเพราะอะไรนะเหรอเพราะว่าใน คิว สี่ ครับมันเป็นช่วงที่ บริษัทหลายๆบริษัทครับสามารถทำกำไรก่อนจะปิดปีนั่นเองเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะส่งผลไปถึงตัวโบนัสครับอ่าให้พวก เกี่ยวกับพนักงานหรือว่าเป็นการขอบคุณนั่นเองครับมันก็เลยทำให้หลายๆตัวครับมีการดัน perform ขึ้นแต่ตัวไหนที่ดันได้ไม่ดีเราจะเห็นว่าราคาหุ้นจะร่วงเร็วมาก เออราคาหุ้นจะร่วงเร็วมากหรือตัวไหนที่คิดว่าไปต่อไม่ได้เขาจะมีการประกาศในช่วง คิว สี่ นี่แหละ นะครับเกี่ยวกับการซื้อหุ้นคืนบ้างเพิกถอนหุ้นบ้างมันจะมาในช่วงนี้ครับดังนั้นเนี่ยต้องติดตามดีๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปช่วง คิว สี่ จะเป็นช่วงที่ดันมาก็เลยคิดว่าน่าจะมีการกลับตัวในโซนนี้ครับผม อ่ะคราวนี้เราไปดูเกี่ยวกับข่าวหน่อยนะครับก็จะมีตัวอ่าเอราวัณนะครับ เอส เจ ดับเบิลยู ดี นะครับเข้าฟุตตี้จับภาพนะครับไตรมาสสี่ทะยานอ่ามีเอราวัณกับ เอส ดับเบิลยู จี ใช่ไหมครับเอราวัณ ไหนอ้าวผิด อ่ะ เอราวัณโอเค เอราวัณภาพครับยังไม่สะท้อนชัดเจนเนาะแต่ว่าแนวรับที่เราตั้งไว้รอเลยนะที่ สี่จุดแปดหก ครับถือว่าดีครับ อ่า SJWD เป็นไง โอ้ตัวนี้ดันชัดเจนครับแล้วก็กลับขึ้นไปด้วยแนวรับสิบสองบาทไม่ได้กินครับแบบนี้ไม่ได้กินนะครับเรียกว่าปล่อยผ่านไปแล้วก็ใกล้จะชนแนวต้านครับแบบนี้เรายังไม่เล่นเนาะรอดูนะครับ บีกิมนะครับเขาบอกว่าขายไฟเออพวกกลุ่มโรง โรงงานไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่า ดันตัวเองกลับมาได้ดีก็เห็นหลายตัวนะครับอ่ะเฮ้ยตัว บีกิมเนี่ยอาจจะเป็นตัวต้นเทรนได้ครับแนวรับโซนยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าจุดสองห้า อาจจะใช้เป็นโซนแนวรับได้ใครที่สนใจตัว บีกิมนะครับก็ทรงดีครับทุกอย่างยืนได้ค่อนข้างสวยครับ อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในระยะสั้นๆได้เพราะว่าช่วงนี้กลุ่มโรงไฟฟ้าจะบอกว่า เมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ถือว่าดีนะครับในส่วนของเกี่ยวกับไฟฟ้าเพราะว่าแทบจะไม่มีเรื่องการขาดแคลนของไฟฟ้าเลยไม่เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆเนาะถ้าเราไปดูเราจะเห็นว่ามีการซื้อพวกไฟฟ้าหรือว่าอะไรเพิ่มเติมสำรองไฟฟ้าด้วยแต่เมืองไทยไม่มีนั่นเองครับ อ่ะ มีตัวไหนอีก เอ แซ พี เหรอครับเขาบอกว่าอ่าฉางอันนะครับแรงปีหน้ากระโดด สามหมื่น ล้าน อ่ะไปดูซิ เอ แซ พี เอ แซ พี เอ แซ พี ครับ โอ้โห ดันขึ้นมาแล้วข่าวบวกพุ่งขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย volume เข้า peak พรุ่งนี้ใครจะเล่น เอ แซ พี นะครับไปเล่นได้เลยเนาะเป็น day trade นะครับก็ถามว่าแนวรับอยู่ตรงไหนนะเหรอก็อาจจะต้องย่อไปดูนะครับสามสิบยังไม่เห็นเว้ย สามนาทีเห็นยังสามนาทีก็ เกือบชัดแล้วเกือบชัดแล้วในโซน สามจุดศูนย์หก เกือบชัดแล้ว อาจจะต้องขยับออกมาห้านาทีครับ เพื่อให้อ่าห้านาทีเนี่ยเห็นภาพชัดที่ สามจุดศูนย์หก นะครับในกรอบนี้ของ เอ แซ พี นั่นเองครับ มีตัวไหนอีก โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ เนี่ย up margin จริงแต่ว่าในส่วนของ โอ อาร์ เนี่ยอาจจะไม่ได้เติบโตอย่างที่หลายคนคาดการไว้ นะครับก็เลยทำให้ของเขาเนี่ย ถือว่า outperform พอสมควรนะ ลงมาถึงราคา ไอ พี โอ และดีดกลับขึ้นไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตัว โอ อาร์ ก็ถือว่าถ้าใครที่จะเล่นนะครับหรือว่าจะถือยันปันผลหรือถืออะไรพวกนี้ครับก็อาจจะไม่ใช่ยังไม่ใช่จังหวะในการที่จะเข้าซื้อนะครับกลุ่ม พวกราคาน้ำมันตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาแบบ สวยมากมายนักนะครับก็ต้องรอดูไปก่อนสำหรับมาเนี่ย โอ อาร์ เนี่ยอาจจะขอปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ มีตัวไหนอีกอ่า เอส เอฟ ที นะครับสัญญาณ ดี คิว สี่ ฟื้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นข่าวเกี่ยวกับ คิว สี่ เกือบหมดเลยเนาะ เออ ดังนั้นเนี่ยเราก็เป็นนักลงทุนสายอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองหาเพิ่มเติม อ่ะ ตัวนี้ครับก็ถือว่ายังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นะครับ ในการที่จะเข้าแผนของเรา แผนของเราต้องยืนเหนือ สี่จุดห้าหก ครับ เออ ก็จะอยู่ในแผนในการที่จะเล่นในกรอบนี้ เพราะว่าตัวนี้ครับ สัญญาณการทิ้งดิ่งของเขาเนี่ย เราเห็นแล้วมีอยู่สองคลื่นใหญ่ๆด้วยกันในช่วงพฤษภานะครับ กับช่วงก่อนจะเข้า เอ้ย หลังมีนา เออ ในกรอบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการย่อลงไปอีกก็เป็นได้ในช่วงต้นปีนะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังนิดนึง พอดูจากสถิติย้อนหลังภาพเนี้ยไม่ได้สวยอย่างที่คิดครับ อ่า ตัวต่อมามีอีกไหมนะครับ เอ็ม ซี เอ นะครับ พร้อมทำ all time high โอ้โห มาคึกตลอดนะครับ ในช่วงปลายปี อ่ะ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี เอ ไหนมายัง อ่ะ โอ้โห เรียกว่าตั้งแต่เข้า ไอ พี โอ ไม่สวยแบบนี้ปล่อยผ่านครับเพื่อนๆ อย่าไปเล่นนะครับ พี อาร์ ไอ อ่า ตุน backlog เอาอีกแล้วเหรอ ตุน backlog อีกแล้ว อ่า พี อาร์ ไอ นะครับ อยู่ไหน ปึ๊บ อ่า Primo นะครับ Service Solution อ่า เขาบอกว่า อ่า backlog เขาแน่นนะ เออ backlog เขาแน่น แต่ราคา ไอ พี โอ หรือเปล่า ไม่รู้ สิบห้า บาทนะครับ ก็ต้องรอดู ตอนนี้ยังถือว่าเป็นขาลงครับ กับการเล่นขาลงแบบนี้ เรารอได้อย่างเดียวคือแนวรับครับผม ก็ใช้โซนนี้เลย สิบเก้า บาทนะครับ มีอีกไหมอ่า ทาคุนินะครับ โอ้ย ทาคุนิเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่เด้งขึ้นเด้งลงนะ ทาคุนิเนี่ยต้องระมัดระวังเนาะ เพราะว่าช่วงหนึ่งก็ข่าวไม่ดีเลยกับตัวทาคุนินะครับ มีการส่งทั้งงบล่าช้า มีทั้งการประกาศในส่วนของ เอ่อ ตัวสัดส่วนรายได้ที่ ออกมาไม่ครบนะครับ ก็ถือว่าทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลค่อนข้างเยอะ แต่ราคาทาคุนิครับ จะบอกว่า จะบอกว่าราคาทาคุนิในโซนประมาณหนึ่งนิดๆนะครับ หนึ่งนิดๆนะ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ตรงเนี้ยน่าเล่นมากๆสำหรับตัวทาคุนินะครับ เพราะว่าตัว พี อี เนี่ยก็ต่ำแล้วนะครับ พี บี บี ก็เล่นได้ แล้วก็ตัว Net Income เนี่ยถือว่า work ครับในโซนนี้เนาะ แต่ตอนนี้ครับถือว่ายังไม่สวยครับ เออ ยังไม่สวยหาหุ้นตัวอื่นเล่นดีกว่า เพราะช่วงนี้หุ้น volume น้อย ไม่ค่อยเยอะ อ่า โอ้ มี ที เอ็ม อีกตัวนะครับ ที เอ็ม เนี่ยก็เป็นช่วงที่เขาทำเกี่ยวกับผู้สูงวัยเนาะ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเทรนมันก็ ก็กำลังมานั่นแหละ เกี่ยวกับ พวกผู้สูงวัยหรือว่าสัญญาณ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เกี่ยวกับผู้สูงอายุเนาะ ก็ถือว่าตัว ที เอ็ม เนี่ยตอบโจทย์ได้ดีครับ แล้วก็ทำมาได้ดี แต่ว่าสัดส่วนรายได้ยังไม่เข้ามา เพราะว่าลงทุนไปเยอะ อ่า พอลงทุนไปเยอะ ก็ดูจากทรงของทิศทางแนวรับนะครับ จะบอกว่าตรงโซนนี้แหละนะครับ ในโซน สอง บาทเนาะ ใครที่จะเล่น ที เอ็ม ก็ลองดูเนาะ เอ้ย บวกกับสัญญาณ ไอ เอส ไอ กับ แมค ดี ตัดมานะ เออ ที เอ็ม เอาเข้า Favorite ได้สำหรับคนที่อยากจะเล่นนั่นเองครับ อ่ะ คราวนี้เราไปดูหุ้นการบ้านครับ ต้องบอกว่า หุ้นการบ้านของเรายังถือว่าสวยเกือบทุกตัวนะครับแล้วก็ยังเพื่อนๆเนี่ยยังตามเล่นได้อย่างต่อเนื่องเนาะเออใครที่ยังไม่ดูก็มาดูคลิปนี้ต่อเลยนะครับถือว่าต่อเนื่องจาก สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มาไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ให้ดูอย่างต่อเนื่องไปอ่ะลงมายืน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ครับถือว่าเป็นจุดต่ำสุดหรือยังอันนี้ตอบไม่ได้เลยเนาะเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบสนองก่อนตัวเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ตอบสนองเร็วกว่าข่าวที่เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยการที่ตัวตลาดหุ้นย่อลงมาครับมันสะท้อนถึงภาพเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนาะว่าเศรษฐกิจมันไม่น่าเชื่อถือมากมายนักนะครับทั้งนโยบายต่างๆทั้งเกี่ยวกับโอ้โห ไอตัวดิจิตอลใช่ไหมก่อนหน้านี้บูมบามบูมบามช่วงนี้เงียบไปเลยนะครับหลังจากที่ลอง เอ่อประกาศเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆนะครับทำให้นักลงทุนหลายๆคนเขาก็ค่อนข้างสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ไหมแล้วก็จะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่สุดท้ายก็มีการขยับแล้วก็เลื่อนไทม์ไลน์ไป เนาะโอ้โหอันนี้คือข่าวที่หนึ่งอันที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับปราบใช่ไหมอ่าหนี้นอกระบบนะครับอันนี้ก็ถือว่าประกาศออกมาหลายๆอย่างนะครับแต่เรายังมองไม่เห็นภาพทิศทางที่ชัดเจน นะครับแล้วก็มีการประกาศอัตราขึ้นนะครับในส่วนของเงินเดือนราชการเออมีการปรับฐานนะครับทำให้โอ้โห นักลงทุนยิ่งมองเข้าไปใหญ่อีกเพราะว่าในส่วนของเศรษฐกิจอ่าในส่วนราชการเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับเศรษฐกิจเนาะเพราะว่าบริษัทส่วนใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับเป็นของเอกชนเนาะเราก็อาจจะต้องไปดูในส่วนนั้นประกอบ นะครับราชการอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรเนาะโอเคภาพเซ็ตมองว่ามีสิทธิ์ขึ้นนะครับ ในกรอบนี้นั่นเองครับ คราวนี้เราไปดูหุ้นตัวแรกครับตัวแรกจะเป็นตัวนี้ครับ Starflex ครับ Starflex เนี่ยมาบอกอยู่แล้วเนาะว่าแนวรับเขาอยู่ที่ สามจุดสอง สามจุดสองแปด นะครับ Stop Loss สามจุดศูนย์หก เอ่อตัว Starflex ครับก็ยังเล่นได้แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปอันนี้กำลังช่วงนี้กำลังลองดู คิว สี่ นะครับว่าช่วง คิว สี่ ทำผลประกอบการเป็นยังไงอันเนี้ย Starflex เนี่ย คิว สี่ ก็ถือว่าใช้ได้ คิว สี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าเรามองดูเนาะ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ไม่ดี คิว สี่ มันจะดี คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ปานกลาง คิว สี่ ก็จะอยู่ปานกลางเหมือนกันดังนั้นเนี่ยตอนนี้มันก็อาจจะอยู่ปานกลางนะครับก็เล่นในกรอบนี้แหละเออตัว Starflex ยังอยู่ในเกณฑ์ครับผม ไปต่อ ที แคป ครับแนวรับ สี่สิบแปดจุดห้า ก็ยังอยู่ในกรอบเดิมเนาะสำหรับตัวธนาชาติครับธนาชาติเนี่ยก็หลายคนอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่ดีหรือเปล่าแต่มามองว่าในกลุ่มกลุ่มสินเชื่อที่เป็นรถรถยนต์นะตัวธนาชาติเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ต้น นะครับเบอร์ต้นที่ทำกำไรได้ดีเพราะตัวมาร์กเองก็ใช้อยู่นะครับในส่วนของธนาชาตินะดังนั้นเนี่ยตัวดอกเบี้ยของธนาชาติก็ไม่ได้สูงนะครับแล้วก็พวกนโยบายต่างๆที่ออกมาก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ระดับกลางๆถ้าไม่ได้เทียบกับกลุ่มแบงก์ใหญ่เนาะตัวนี้ก็ถือว่าทำ perform ได้ดีนะครับอ่ะไปดู คิว สี่ ย้อนหลังให้นิดนึง คิว สี่ โอ้ธนชาติเนี่ย คิว สี่ มี drop มีขึ้นมี drop นะ เออ ก็อาจจะเป็นช่วงที่โดนเทคโอเวอร์นะครับ จากของตัวทหารไทยนั่นแหละ เนาะ ช่วงนั้นก็ถือว่า อ่าละสัมละสายกันสักนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาทำกำไรได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ไปต่อตัวสมบูรณ์นะครับ SAT เนาะ ตัวนี้แนวรับ สิบเจ็ดจุดสาม ครับ ยืนย่อยืนย่อเด้งขึ้น อันนี้ทำกำไรได้หลายรอบนะครับสำหรับตัวสมบูรณ์นะ เออ สิบเจ็ดจุดสาม ครับ ยังเป็นตัว choice ที่ดีนะครับ ในการที่จะเลือกเล่นสำหรับตัว SAT ครับ อืม พอเรามามองย้อนนะ ดูซิว่าทรงมันเป็นยังไงในช่วง คิว สี่ อ่ะ คิว สี่ นะครับ อ่ะ เราจะเห็นเนาะ คิว สี่ ถ้าเทียบกับในช่วง ก่อนหน้านี้ คิว หนึ่ง ก็ ย่อเสร็จกลับมายืนได้ดี นะครับ พอมองย้อนกลับไปนิดนึง อ่ะ คิว หนึ่ง กลับมา คิว สี่ ก็ยืนได้ดี แสดงว่าตัวเนี้ย มีความผิดปกติบางอย่างตรง คิว หนึ่ง คิว สาม ยังไม่ดีนะครับ คิว สี่ ก็อาจจะขึ้นไปยืนได้ เพราะว่าม้ามองว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดแบบรับสำคัญมากเลยอะ test กันหลายรอบแต่ว่าเอาไม่ลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่จะเล่นระยะสั้นกับตัวสมบูรณ์นะครับ SAT ก็วางแผนได้เลยครับ ศุภาลัยครับ ถือว่าย่อแรงแบบนี้มาร์คขออนุญาตผ่านไปก่อนสำหรับตัวศุภาลัยครับ แต่ใครที่ยังถือมาร์คมองว่าทิศทางของศุภาลัยในช่วง quarter สาม เอ้ย quarter สอง quarter สาม ปีหน้าจะดีครับ ก็ถือทนไปก่อนนะ ตัวต่อมาแพนบีอ่าแพนบีครับ แนวรับ แปด บาทครับ ชนแนวต้านเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เราอาจจะใช้แนวรับเดิมครับ แต่ว่าแนวต้านเนี่ยสามารถขยับขึ้นไปได้แล้ว เพราะว่าการ test แนวต้านแบบนี้นะครับทำให้เห็นแล้วว่าตัวเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปต่อ เออ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปต่อ อ่ะ มาดู คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม อ้าว ออกเป็น sideway เว้ย คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ ทำกำไรได้ดี เอาล่ะ นะครับ พอมองย้อนกลับไป หนึ่งถึงสอง ปี มองเห็นภาพที่สวยครับ ดังนั้นเนี่ยตัวแผน B น่าจะไปต่อได้นะ อ่า ตัว Triple I ครับ เข้าตาม gap ไหม Triple I เนี่ยยืนตามทรงเป๊ะเลย แนวรับอยู่ที่ สิบจุดสอง ครับ Stop Loss ใช้ เก้าจุดห้าห้า แนวต้าน สิบสองจุดสอง ไม่ต้องพูดเยอะครับสำหรับตัว Triple I ยังมองเป็นทรงดีครับ ถึงแม้ตัวพวก อาร์ ซี แอล นะครับ ปันผลก็หายเงียบ พี เอส แอล เทกองก็เราอ๋อก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ เรียกว่าดิ่งทิ้งดิ่งเนาะ แต่ว่าตัว Triple I มามองว่าเป็นตัวที่ outperform พอสมควรครับ แล้วก็ทรงค่อนข้างสวยนะครับแล้วตัว Triple I เล่นเลยแบบนี้แจ๋ว ตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัว CHG ครับอ่าไม่ย่อท้อกับกลุ่มโรงพยาบาลต้องบอกงี้ กลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ตัวนี้นะครับแนวรับให้ไว้ที่ สองจุดแปดหก ครับ Stop Loss ใช้ สองจุดเจ็ดแปด แนวต้าน ส มจุดสองสอง อ่าถ้าเรามองเห็นภาพแบบนี้นะครับ ก็อาจจะยังไม่ต้องรีบลงทุนอะไรเนาะก็เล่นแบบชิลๆไปนะครับขำๆอ่ะเออค่อยๆเล่นไปนะครับแล้วก็ยังทยอยซื้อได้อยู่เพราะว่ากลุ่มโรงพยาบาลมันเป็นกลุ่มที่ขยับตัวช้านะครับแล้วก็ไม่ได้วิ่งหวือหวามากมายเท่ากับกลุ่มอื่นนอกจากมีวิกฤตการณ์นะครับหรือว่าตัวโรคระบาดเนาะจะทำให้กลุ่มนี้วิ่งได้แรงนะครับตอนนี้ก็ถือไปเรื่อยๆครับค่อนข้างชิลครับ อ่ะไปต่อสำหรับตัวดูโฮมอ่ะดูโฮมชนแนวต้านเรียกว่าย่อลงมาเลยนะครับแต่ว่ามันลงมาที่แนวรับแล้วแหละสิบเอ็ดบาทนะครับก็ยืนรอที่เดิมได้เลยสำหรับตัวดูโฮมครับ คิว สี่ ถือว่าทำกำไรได้ดีเพราะว่าในส่วนก่อสร้างครับมีการเข้าไปซื้อค่อนข้างเยอะบวกกับโปรโมชั่นที่ออกสิ้นปีครับพวกกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่ากลุ่มธุรกิจอ่าต่างๆของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นการสต็อกในกลุ่มของเหล็กเอยหรือว่ากลุ่ม มีอะไรอีกอะของดูโฮมนะครับที่เขาทำเกี่ยวกับอ๋อช่างใช่ปะช่วงนี้ที่เห็นนะครับเกี่ยวกับบริการช่างของดูโฮมก็ถือว่าดี นะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเออเขามีการแตกลายพวกธุรกิจต่างๆ service ต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ตัวเนี้ยราคาดันขึ้นได้อ่ะไปดูกำไรของเขาสักนิดนึง ทรงเป็นยังไงดิ กำไรนะครับในชูโอ้ คิว สี่ ติดลบป่ะนี่ คิว สี่ ติดลบเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้เขามีการสต็อกตัวเหล็กแล้วก็ตัวเหล็กเนี่ยเรียกว่าโอ้โหขาดตลาดเลยอะมาร์คบอกเลยว่าขาดตลาดเป็นอย่างมาก นะครับโอ้กำไรพอ คิว สี่ เนี่ยกำไรเรียกว่า drop ไว้เพื่อนๆ กำไร คิว สี่ drop กำไร คิว สี่ drop เนี่ยราคา drop มันจะไปบี peak เอา คิว หนึ่ง คิว สอง อ่ะใครที่อยากจะเล่นนะครับเราเห็นแล้วว่ามันจะไป peak คิว หนึ่ง คิว สอง ใช่ไหมเราก็ไปรอครับไปรอช่วง คิว สี่ ที่แบบเอ้ยช่วง คิว หนึ่ง ที่มันกำลังจะเตรียมเด้งเออค่อยไปเริ่มเล่นในช่วงนั้นแต่ถามว่าจุดน่ารับจริงๆของเขามาจุดนี้แหละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับ Stop Loss ใช้ สิบจุดแปด ที่เดิมเนาะส่วนแนวต้านอาจจะมองได้ในโซน สิบสี่ บาทเลยนะสำหรับตัว ดูโฮม เอส ซี จี พี ครับแนวรับ สามจุดห้า ไอ้ สามสิบห้าจุดห้า ก็เป็นกรอบเดิมนะเออจริงๆเนี่ยตัวเนี้ย มาร์คบอกไปแล้วคนที่วางแผนร่วมกันเนาะใครได้ไปพร้อมกันก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับก็คือในแนวรับ สามสิบห้าจุดห้า เนี่ยมันเป็นจุด Play Safe อยู่แล้วครับสำหรับตัว อ่า เอส ซี จี พี เพราะว่ากลุ่ม Packaging อ่ะมันยังเป็นกลุ่มที่ยังได้รับความนิยมอยู่เออยังคือเนื่องจากธุรกิจออนไลน์เนาะมันยังมาไง กลุ่มพวกแพ็กเกจกล่องวัสดุต่างๆแพ็กเกจบล็อก โฟมพวกนี้มันก็ยังทำกำไรได้ดีอ่ะเออมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรครับที่หุ้นตัวนี้จะต้องเสีย perform ถึงแม้มันจะมีการย่อราคาลงไปบ้างเนาะอาจจะเป็นการย่อเพราะปันผลหรือเปล่านี่เห็นไหมปันผลออกมาสองรอบนะครับแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่น่าจะกลับตัวขึ้นไป ใครที่สนใจนะครับก็ลองเอาไปทำการบ้านเพิ่มเติมดูงบการเงินเพิ่มเติมได้ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ บี อี แปด เป็นยังไงนะครับ บี อี แปด ก็ กลับมายืนเหนือ สามสิบห้า จุด เอ้ย สามสิบสองจุดห้า สองห้า ได้นะครับ แล้วก็น่าจะไปยืนได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ด้วยอ่าสำหรับตัว บี อี แปด นะครับ ทรงก็ยังถือว่าดีนะ แล้วก็ตัวธุรกิจของเขามันเป็นเกี่ยวกับ tech ด้วยส่วนหนึ่งเนาะ ช่วงนี้กลุ่ม tech ก็มา แล้วก็กลุ่มที่ทำเกี่ยวกับลายเส้นนะครับ พวก เจ วี อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทรงดีครับ ดังนั้นเนี่ย คิว สี่ น่าจะตอบโจทย์ได้นะ มาร์กว่าน่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำกำไรได้ประมาณ สี่สิบ ล้าน สามสิบห้า ล้านใช่ไหม แล้วก็เริ่มดันตัวเองขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบ ล้านบ้าง เจ็ดสิบ ล้านบ้าง ค่อยๆทะยานขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยน่าจะประจวบเหมาะกับทรงกรอบนี้ครับ บี อี แปด น่าสนใจมากๆ อ่ะ SJWD บอกไปแล้วนะครับ ทรงก็ถือว่ายืนได้เนาะ แต่ตรงนี้ม้ายังไม่ได้มองถึงแนวรับ เพราะว่าทรงมันยังไม่มีจุดที่น่าเข้าเลยนะครับ ถ้ารับในจุดนี้อาจจะเจ็บตัว ก็เลยไม่อยากเจ็บตัวเหมือนตัว พี เอส แอล นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่คนที่สนใจครับแนวรับลองเล่นได้เนาะ อยู่ที่ สิบสี่ บาทครับผม Ditto ครับ อ่า Ditto ก็มาทรงย่อแล้วก็ไปเนาะ แนวรับ ยี่สิบสี่จุดสอง ครับ ไม่รู้จะย่อถึงไหม แต่ว่า สามสิบ น่าจะไปได้ไม่ยากครับ Ditto นะครับ ก็เป็นกลุ่มเดียวนั่นแหละกับ บี อี แปด นะครับ อยู่ในอุตสาหกรรมคล้ายๆกันเนาะ ตัวนี้ก็พอ คิว สี่ เด้ง แล้วพอ คิว สี่ ย่อ อ่ะ ไปดู perform พอ คิว สี่ ย่อ อ่ะ มันก็ถือว่าร่วงลงมาแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก แล้วค่อยๆไต่ลงมาทั้งๆที่ตัวงบค่อยๆกลับมานะ เออ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ครับ เดี๋ยวประกาศ คิว สี่ มา มาร์กว่าตัว Ditto เนี่ยจะเป็นไปได้สวยครับ ดังนั้นเนี่ยรอดูครับผม ตัว อ่า เอ เอ ไอ ครับ นี่ทรงมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า แนวรับอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหก ครับ Stop Loss ใช้ สามจุดสี่แปด แนวต้าน สี่จุดสองหก ก็ยังเล่นได้ครับสำหรับตัว เอ เอ ไอ เนาะ ใครที่เสียววาบลงไปตอนมันย่อแรงก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่บอกว่าหุ้นมันเล็กเกิน เออทำไม Mark Volume หรือว่าเอ่อ Market Cap เล็กมากเลย ไปเล่นตัวไหนดีก็ ไอ ที ซี ก็เล่นได้ ที ยู ก็เล่นได้นะครับ ในกลุ่มพวกนี้เนาะ มันก็ถือว่าลงมายืนในราคาที่ต่ำมากๆแล้วครับ อ่ะ เอ ดับเบิลยู ซี ครับ ตัวนี้แนวรับ สามจุดเจ็ดสี่ ครับ Stop Loss ใช้ สามจุดสี่หก เนาะ ส่วนแนวต้าน สี่ บาทนั่นเอง สำหรับ Access ไว้ครับ อาจจะยังไม่ได้ยืนเนาะ เพราะว่าตัวเนี้ยทรงยังเป็นหุ้นขาลงอยู่นะครับ การเล่นมันก็จะเล่นยาก แล้วก็เฝ้าก็จะเฝ้ายาก ก็ลองดูแล้วกันครับ ว่าสนใจหุ้นลักษณะแบบไหน ตัวที่ขึ้นไปแล้ว แต่เมื่อไหร่ตัว เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ยืนเหนือ สามจุดเจ็ด เนี่ย ได้เนี่ย สวยเลย ยืนแบบยืนนะ ไม่ใช่ยืนแป๊บแป๊บย่อแรงๆ ไม่เอา ต้องยืนแน่นๆ ทำฐานไม่หลุดโล แบบนี้สวยครับ เล่นได้เลย เอ ดับเบิลยู ซี ครับ อ่ะ พอไปดูงบไม่อยากจะพูดถึงกลุ่มพวกโรงแรมเลยอะ เพราะว่ากลุ่มโรงแรมเนี่ยมันยังไม่มาถึงแม้ high season จะมีเริ่มมีนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวเรียกว่าไม่เท่ากับสิ่งที่ทาง รัฐบาลนะครับคาดการไว้ด้วยเนาะอันนี้ drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ บี อาร์ ไอ ครับ เดี๋ยวยังไม่มา โอเค บี อาร์ ไอ เนี่ยแนวรับครับ เจ็ดจุดเก้า ครับ Stop Loss ใช้ เจ็ดจุดสี่ แนวต้าน แปดจุดเก้า ก็รอรับได้เลยครับสำหรับตัว Britannia เนาะ เออ Origin ไม่มาเนี่ยเอาหุ้นลูกไปก่อนนะครับ หุ้นลูกน่าจะได้ซิ่งก่อน ตัว ไอ วี แอล ครับ แนวรับ ยี่สิบห้าจุดห้า ครับ Stop Loss ยี่สิบสามจุดแปด แนวต้าน ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ครับสำหรับตัว ไอ วี แอล ตัวนี้เพิ่งปันผลไปอย่างที่บอกรอหลังปันผลแล้วค่อยเริ่มวางแผนอ่ะน่าจะได้วางแผนกันแล้วแหละ เพราะว่าสัญญาณกรอบมาค่อนข้างสวยครับ เอ้ยแต่ช่วง คิว สี่ ก่อนหน้านี้เคยติดลบนะครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นช่วงที่ไมโครชิปหรือว่าในส่วนของ พวกอ่าอะไรนะแบตเตอรี่ใช่ปะที่มันขาดตลาดมากๆเลย มันก็เลยทำให้ตัว ไอ วี แอล เนี่ยทรงเสียไปเลยนะครับในกรอบตรงนี้อ่ะลองดูแล้วกันครับ แต่การคาดการณ์งบน่าจะไม่ได้บวกแรงครับ ก็รอไปพิประกอบการพิจารณาแล้วกันเนาะ SNNP ครับ ถือว่าหลุด stop loss เป็นที่เรียบร้อยครับ โป้งเดียวหลุดเลย เนาะก็ตัวนี้ขออนุญาตปล่อยผ่านไปรอเฝ้าแล้วกัน แต่ม้ามองว่าตัวนี้เป้า ยี่สิบ บาทไม่ไกลเกินเอื้อมครับ ยังเอาอยู่ใน favorite นะครับ ทิสโก้ครับอ่าแนวรับ เก้าสิบหกจุดสองห้า บอกแล้วว่าถึงแน่ๆนะครับ ไม่ต้องลุ้นถึงแน่นอนนะครับสำหรับราคาต่ำร้อยสำหรับตัวทิสโก้เนาะใครที่รีบไปซิ่งว่ามันจะพุ่งแรงเนาะก็อาจจะต้องระมัดระวังสำหรับตัวทิสโก้นะ อืม แนวรับที่เดิม stop loss ที่เดิม ส่วนงบโคตรดีสำหรับตัวทิสโก้ เออ ใครที่เล่นหุ้นปันผลตัวทิสโก้เนี่ยยืนหนึ่งเลยนะครับ TACC ครับ ตัวนี้แนวรับอยู่ที่ สี่จุดสองหก เออ ก็เห็นส่วนใหญ่นะครับ ในกลุ่มพวกกาแฟ ชาต่างๆที่อยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ยังทำกำไรได้ดีครับ และในส่วนของขนมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชเอยหรือว่าจะเป็น bun ต่างๆเนี่ยก็ ก็ขายดีอ่ะ เออ เท่าที่ไปดูก็ไม่ค่อยมีของค้างสต็อกเท่าไหร่นะ เท่าที่ไปเดินดูนะครับ เพราะว่าเวลาซื้อพวกนี้ก็มองอยู่เหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ยตัวนี้อาจจะถึงจุด low ของเขาแล้วครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของงบ คิว สี่ หน่อย เออ คิว สี่ เป็นยังไง โอ้ คิว สี่ เคยตั้งไว้ว่าน่าจะติดลบอ่ะ เออ มันติดลบจริงเว้ย เนี่ยมันติดลบจริงนะครับ แล้วก็ย่อแบบพรวดพลาดพรวดพลาดตั้งแต่ หก บาทลงมาถึงอันเนี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้ว ก็อาจจะเป็นประจวบเหมาะนะครับในช่วง คิว สี่ นะ น่าจะดันกำไรกลับขึ้นมาได้ มามองว่าตัวนี้เป็นตัวที่ต้องเอาเข้า Favorite ครับผม อ่า ตีกราฟไว้ก่อนให้เห็น นะครับ คิดว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วค่อยกลับขึ้นไป นะครับ อ่ะ รอดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เรียกว่าครบถ้วน ถามว่าตัวไหนสนใจนะครับ ขอไปทีละตัวนะ ไปทีละตัว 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 ลองดูแบบซิงๆได้ ไปทีละตัว ทีละตัว อ่า DOHOME ได้นะครับ บี อี แปด อ่ะ SJWD พักไปก่อน เพราะว่าไกลเกิน Ditto สวยครับ I สวย AWC พักครับ BRI พัก รอหุ้นแม่ IVL เล่นดีครับ ไอตัว SNP เฝ้าไปก่อน Tisco เอาไว้ TACC ถือว่าแจ่มว้าว อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะครับ กับการวิเคราะห์แล้วก็บอกแนวทางการลงทุนนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกดไลค์นะครับ ถ้ากดแชร์ได้ก็กด กดแชร์ไม่ได้ก็พยายามกดไลค์ให้หน่อยนะครับอัลกอริทึมของ YouTube จะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆที่เป็นนักลงทุนมือใหม่เหมือนกับพวกเราครับ อ่า ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ